แม่คะกินข้าวกันเถอะค่ะ
โอ๊ย ไม้นี่ไม้ทำอะไรวะเนี่ยเผ็ดมากเลยอ่ะใครจะไปกินลงอ่ะไม้ไม่รู้เหรอว่าพี่กับแม่เนี่ยไม่กินเผ็ด
เออ มายทำ ของเผ็ดแค่อย่างเดียวเองนะคะคือว่ามายคิดถึงรสชาติอาหารที่บ้านนะคะ มายก็เลยอยากกิน แต่ว่ามายก็ทำกับข้าวที่ไม่เผ็ดให้พี่แล้วไงคะแล้วก็มีอีกอย่างอยู่ในครัวด้วยนะคะเดี๋ยวมายจะไปตักเพิ่มให้ค่ะ
ทำไมเหรอ นึกถึงบ้านตัวเอง ก็เลยต้องทำกับข้าวเผ็ดงั้นเหรอ แล้วถ้าเกิดว่าแกอยากได้ดาวบนฟ้าละมาย แม่ไม่ต้องไปหาเก้าอี้ให้แกปีนเอาเองเหรอ การที่แกแต่งมาอยู่บ้านเราแล้วน่ะ แกก็ต้องทำตามความเคยชินของบ้านเราสิ ขนาดกับข้าวกับปลาแค่นี้ยังทำไม่ได้เลย แล้วลูกสะใภ้จะมีไว้ทำไม
แต่ว่าเดือนนึงอ่ะมายทำกับข้าวที่มีรสชาติเผ็ดแค่จานเดียวเองนะคะ มันก็เป็นเพราะว่ามายคิดถึงข้าวที่บ้านอ่ะ ตั้งแต่มายอยู่ในครอบครัวนี้ มายรู้สึกว่ามีแค่แม่กับพี่ปอนเท่านั้นที่เป็นครอบครัวกันอยู่แค่สองคน แต่มาย เหมือนเป็นคนนอก
เดี๋ยวนี้เถียงเก่งขึ้นแล้วนะถ้าอยากอยู่ที่เนี่ยก็อดทนอยู่ไปถ้าอยู่ไม่ไหวก็ใส่หัวไปซะ
ปอนพูดถูกแล้วนะ ถ้ามาอยากอยู่ที่นี่ก็อยู่ไป แต่ถ้าเกิดอยู่ไม่ไหว ก็รีบไปซะ
นี่ ก็ได้ค่ะ ถ้าในเมื่อทุกคนไม่ต้องการให้มายอยู่ งั้นมายก็ไม่อยู่แล้ว
เออจะไปไหนก็ไปเลยไป บ้านมายไกลจากที่นี่ตั้งสามร้อยกว่าโล แถมไม่มีเพื่อนไม่มีญาติมันจะไปไหนรอดวะ โอ้ กินแม่งแล้ว
อ้าว แล้วไม่กินข้าวแล้วเหรอ
ครับแม่ผมขอตัวก่อนนะครับ
ไปได้ก็ดี ฉันจะได้ทำตามแผนของฉันสักที
โอ๊ย แล้วฉันหนีออกมาแบบเนี้ย จะไปไหนได้อะ แม่ นี่ แม่จะไล่มายไปจริงๆเหรอคะ
ก็ใช่นะสิมาย แล้วฉันก็อย่าไล่แกนะไปไกลด้วยซ้ำ อ่ะ ของทุกอย่างในกระเป๋าฉันเตรียมให้แกหมดแล้ว
นี่ แม่แม่หมายความว่ายังไงอะคะ มายมายไม่มีที่ไปหรอกนะคะแม่
มาย มายเองก็ไม่ได้กลับบ้านกลับช่องหาพ่อแม่หลายปีแล้วไม่ใช่เหรอ ถ้างั้นตอนเนี้ย ก็กลับไปหาท่านสิ นี่เป็นตั๋วรถนะลูก ที่แม่เก็บเงินซื้อให้มายอ่ะ แล้วแม่ก็มีเงินสดเล็กๆน้อยๆให้มายด้วยนะลูก ส่วนในกระเป๋าใบเนี้ยไม่ได้เตรียมของขวัญไปฝากพ่อแม่มายแล้วนะ เอาไปฝากท่านนะลูก
มายดีใจมากเลยค่ะ แต่ ถ้ามายไปแบบนี้ใครจะดูลูกให้มายล่ะคะ
มายลืมไปแล้วเหรอ บ้านหลังนี้ยังมีแม่อยู่นะลูก ส่วนเจ้าปอนน่ะมันก็เลี้ยงลูกเลี้ยงเต้าเป็นไม่ใช่เหรอ มายไปเถอะ กลับบ้านไปหาพ่อแม่พักผ่อนให้สบายใจนะลูก หลังจากที่มายไปพ้นบ้านก่อน เจ้าปอนน่ะเดี๋ยวแม่สั่งสอนมันเอง
ได้ค่ะ ขอบคุณนะคะแม่ งั้น มายไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
แม่ นี่แม่ไม่ทำงานบ้านเลยเหรอครับแม่กินอะไรเนี่ยทำไมไม่รู้จักเก็บบ้าง
แล้วในเมื่อแกเห็นแบบเนี้ย ทำไมแกไม่ช่วยฉันเก็บบ้างล่ะปอน ฉันเลี้ยงแกมาทั้งชีวิตนะพอฉันแก่ตัวลงอ่ะฉันต้องมานั่งเลี้ยงดูแกเองเหรอฮะ เก็บเองเลย เอ้า ทำงานบ้านเสร็จแล้วพ่อหนุ่มอ่ะเสื้อแม่ไปซักด้วย ต้องซักมือเท่านั้นนะจ๊ะ
แม่ครับ ซักเครื่องก็ได้นี่ครับเสื้อผ้าไม่กี่ตัวเองจะให้ผมซักมือทำไมครับแม่
อืมพอดีแม่ลืมไปอ่ะซักเสร็จแล้วทำกับข้าวให้แม่กินด้วยล่ะพอดีว่าแม่เนี่ยหิวจะเป็นลมแล้วเนี่ย
ไม่ครับผมขอพักหน่อยนะครับ
นี่อะไรปอนแค่ทำกับข้าวแล้วก็ซักผ้าแค่นี้จะบ่นทำไมฮะเป็นลูกผู้ชายน่ะหัดมีน้ำอดน้ำทนบ้างไปไม่ต้องบ่นไปทำกับข้าวเดี๋ยวนี้ไป
โอ้โหแม่ผมขอพักหน่อยไม่ได้หรอ
ไม่ต้องเลย
ซักเสื้ออะไรเนี่ย
นี่ปอน ใครให้แกกินโน่นจานหลังบ้านไปล้างให้หมดเดี๋ยวนี้ แล้วถ้าเกิดน้องเมลตื่นแกต้องเปลี่ยนผ้าอ้อมให้น้องเมลด้วยนะ แล้วที่สำคัญน้องเมลอ่ะนมใกล้จะหมดแล้วอย่าลืมไปซื้อล่ะ
โอ้ยแม่เลิกเช็คผมสักทีได้ไหมครับถ้าแม่จะใช้แบบเนี้ยก็ไปตามมายกลับมาเถอะผมทำไม่ไหวแล้วจริงๆ
ทำไมอะปอน แค่นี้ก็บอกไม่ไหวแล้วเหรอ แล้วที่ผ่านมา มายเขาต้องเจออะไรบ้างต้องทนอะไรบ้างฮะ แกรู้ไหมว่าตอนเนี้ยมายเขากลับไปอยู่บ้านพ่อแม่เขาแล้วนะเขาคงจะไม่กลับมาที่นี่แล้ว ส่วนแม่เองแม่นี่แหละที่เป็นคนบอกให้มายกลับไป
อะไรนะครับแม่เป็นคนให้มายเนี่ยกลับไปอยู่ที่บ้านพ่อแม่เขาเหรอแล้วแม่ทำแบบนี้ทำไมล่ะครับใครจะดูแลบ้านของผมดูแลลูกของผมล่ะครับแม่ผมไม่ทำนะ
นี่ปอน แม่ถามแกหน่อยสิ แกคิดจริงๆเหรอว่าผู้หญิงที่แต่งงานออกมาไกลบ้านไกลช่องแบบเนี้ยเขาให้มีที่ไป แกก็เลยไม่งอเขาคิดซะว่ายังไงเขาก็ต้องกลับมาหาแกใช่ไหม แกลองนึกดูนะว่าห้าปีที่มายมาอยู่ที่นี่มายไม่เคยได้กลับบ้านของตัวเองเลย แล้วการที่เขาอยากกินกับข้าวบ้านเขาแค่เนี้ย ทำไมแกต้องดุด่าแล้วก็หงุดหงิดใส่เขาขนาดนี้ฮะ แม่ถามจริงนะปอนแกเคยคิดว่ามายเนี่ยเป็นเมียแกจริงๆบ้างไหมฮะ
ก็ก็แม่ไม่ใช่เหรอครับที่ไม่กินเผ็ดแล้วมายเขาจะทำอาหารเผ็ดๆแบบนั้นได้ยังไงล่ะครับ
นี่ปอนแกไม่ต้องมาอ้างแม่เลยนะการรักษาชีวิตคู่หลังการแต่งงานอ่ะมันต้องอาศัยความรักนะลูกการที่ผู้หญิงคนหนึ่งเขารู้สึกว่าเขาไม่ได้รักความรักหรือว่าการเอาใจใส่แล้วชีวิตหลังการแต่งงานอ่ะมันจะมีความหมายอะไรฮะ ถ้าเกิดว่าแกยังดื้อดึงแบบเนี้ยแล้วก็ไม่ยอมฟังใครอ่ะสักวันหนึ่งนะบ้านเรามันก็ต้องพังพินาศเพราะตัวแกเอง
แม่ครับถ้าผมไม่ทำแบบเนี้ยมายเขาจะเชื่อฟังผมไหมล่ะครับแม่
ปอน การที่แกดุด่ามายแบบนั้นอ่ะ มันไม่ทำให้มายน่ะเขากลัวแกหรือว่าอยากอยู่กับแกหรอกนะ แต่ตรงกันข้ามมันยิ่งทำให้มายอยากหนีแกไปไกลๆแล้วก็ไม่กลับมาที่นี่อีกด้วยซ้ำ
ผมไม่ยอมให้เป็นแบบนั้นแน่ผมควรทำยังไงดีครับ
โอ๊ยตายแล้ว ทำไมฉันเลี้ยงลูกชายฉันได้โตมาแล้วโง่เง่าแบบนี้ฮะ แกก็รีบไปบ้านมายแล้วก็ขอโทษเขาสิลูกแล้วก็ใช้ช่วงเวลาวันหยุดเนี่ยอยู่กับพ่อแม่มายบ้างสิลูกเขาจะได้รู้สึกว่าเขาน่ะเป็นครอบครัวเดียวกันกับเราแล้วก็รู้สึกว่าแกน่ะใส่ใจเขาจริงๆ
ครับแม่ผมเข้าใจแล้วครับขอบคุณนะครับแม่งั้นเดี๋ยวผมจะรีบไปหามายเลยครับเดี๋ยวผมขอไปเก็บกระเป๋าก่อนนะครับ
ไม่ต้องอ่ะ เนี่ย อันเนี้ยกระเป๋า ฉันเตรียมให้แกหมดละ นี่ไปหาไม้สิ
ขอบคุณนะครับแม่ ผมรักแม่ที่สุดเลยครับ ขอบคุณนะครับ
รีบไปเถอะลูก ไอ้ลูกคนนี้ ต้องให้แม่สอนจนหัวงอกแล้วมั้งเนี่ย การที่ลูกสะใภ้เขายอมห่างบ้านห่างเมืองเพื่อมาอยู่กับเรา เราก็ต้องรักแล้วก็ดูแลเขาให้ดีที่สุด